ครับก็ตอนนี้เราอยู่บนยอด ปล้องไฉนเจดีย์ที่อุทัย ตอนนี้เราจะเทปูนลงไปในนี้ แล้วก็ปิดด้วยแผ่นเพจนะครับ แต่ตอนนี้ มันมี ลูกนกอยู่ข้างใน เดี๋ยวจะดูว่า สามารถเอาออกได้ไหม นะครับ จะขอให้เอาออกได้ เพื่อที่เราจะเทคอนกรีตครับ
ที่เราในฉากไหม
อ่าอ่าเห็น นี่แหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
มีสองตัว
สาม
นี่นี่นี่เอาบ่วงมาถั่วขึ้นได้เลยนี่ตัวใหญ่เร็ว ฮะ ใหญ่เร็วออกขนมาเร็ว
ก็เราดูแล้วนะครับ ลูกนกน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ ช่วงมือผมนี่ เดี๋ยวเราจะกรีด ตรงนี้นะครับ เพื่อเอาลูกนกออกมา วัดแล้วว่านกลูกนกจะอยู่ประมาณช่วงนี้ เราก็จะกรีดสูงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเปิดช่องแล้วก็เอาเขาออก หลังจากนั้นผมก็ค่อยทำงานของผมคือการปิดปูนแล้วก็ก่อปูนที่ปล้องไฉนนี้ให้เต็มครับผม ประมาณช่วงนี้ครับ
มา
เดี๋ยวเราจะเปิดช่องตรงนี้ครับ นี่น่าจะแม่มันมันลมแล้ว อ่ากำลังช่วยลูกให้อยู่นี่ หาหาถังมาใส่หน่อย ออกมาแล้วหนึ่งตัวครับ โอ้แดกปูนเข้าไปแล้วนะ
อิ่มแล้วมั้งเนี่ย สองตัว ไม่มี
ถังถังหาถังมาใส่หน่อย
ไอ้ช่างเอาใส่ถุงไหม ไอ้ช่าง
อ่า
สามตัวนี่
อ๋อสีหรือเปล่า
มีตัวมั้ย
ก็เดี๋ยวช่วยลงไปข้างล่างครับ เสร็จครับ กระดาษ